สวัสดีจากอิงแลนด์นะคะ พี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนค่ะ อิงแลนด์ก็คือประเทศอังกฤษเนาะค่ะ วันนี้อยู่ที่เมืองยอร์ก เมืองยอร์กก็เป็นอีกหนึ่งเมืองเหมือนที่ทรายว่าละของประเทศอังกฤษเนาะค่ะ อยู่ทางภาคเหนือ ทางเหนือของอังกฤษ เขตยอร์กเชอร์นะคะ ที่เขาเรียกตัวเองเนาะค่ะว่ายอร์กเชอร์ แต่ว่าบ้านเราก็เรียกว่ายอร์กเชียร์พี่น้องคะ นั่นละเนาะ ถ้ามาที่เมืองยอร์กแล้วนี่ มีกิจกรรมทำเยอะมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีหลายๆอย่างให้ชมให้ดูเนาะพี่น้อง วันนี้วิดีโอนี้ทรายก็จะพาทุกคนไปชมจุดที่นักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวไปกันเยอะๆนะนะคะพี่น้องคะ เมืองยอร์กนี่ก็จะมีประวัติศาสตร์ยาวนานเนาะค่ะ เป็นเมืองเก่าแก่มากมากกว่า สองพัน ปีนู่นแหละเนาะ ตามประวัติศาสตร์ของเพิ่นนะพี่น้องคะ ไปไหนมาไหนเราก็จะเห็นสิ่งเก่าแก่เนาะค่ะพี่น้อง ที่น่าดูสำหรับคนที่ชอบเนาะค่ะ หมายถึงอย่างเราๆนี่แหละ หมายถึงทรายกับจอยนี่ก็ชอบมากๆเลย อันนี้ค่ะซ้ายมือนี่ก็จะเป็นสะเอ้ยไม่ใช่สะพานเป็นกำแพงค่ะ กำแพงเมืองยอร์กเนาะพี่น้องคะ สมัยโรมันก่อสร้างขึ้นมานาน เหมือนที่เราว่าแหละว่าประวัติศาสตร์ยาวนานถึง สองพัน ปีพี่น้องคะ นั่นล่ะจ้ะ ก็จะพาทุกคนเดินเลาะไปเรื่อย จุดตรงไหนที่เขาแบบว่าชอบถ่ายรูปชอบดูกันน่ะนะพี่น้องคะ นี่ล่ะน่าดูมากๆสะพานเอ้ยกำแพงพี่น้อง <laughs> กำแพงเมืองยอร์กเนาะค่ะ จะล้อมรอบเมืองยอร์กเนาะค่ะพี่น้องคะ แม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองยอร์กก็คือแม่น้ำแม่น้ำอุสบอกเขาเรียก O U S E นี่ <laughs> จำไม่ได้ว่ามันมันอ่านว่ายังไงเนาะ O U S E พี่น้องคะแม่น้ำอุสนั่นแหละพี่สายคิดว่าเนาะเขาก็จะมีเรือนะคะ เรือซื้อตั๋วต่อหัวประมาณกี่บาททรายไม่รู้เนาะแต่ถ้าได้มาแล้วคือซื้อทำกิจกรรมเลยนะคะ จะได้คุ้มพี่น้องทรายไปแล้วรอบนึงนานแล้วเนาะนั่งเรือชมเมืองยอร์กตามล่องเรือนะคะ พี่น้องคะแต่วันนี้ทรายไม่ได้ลงไปนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้ลงไปล่องเรือในแม่น้ำแต่พูดสู่ทุกคนฟังว่ากิจกรรมมันมีเยอะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพาลงไปดูบรรยากาศตามแม่น้ำคนเขาก็จะชอบมานั่งดื่มชากาแฟกันค่ะพี่น้องก็จะมีร้านเล็กๆหลายร้านนะคะ อันนี้คือจุดเดียวที่เราพาลงมาเนาะเป็นร้านกาแฟร้านชาพี่น้องค่ะ ก็จะมานั่งดื่มชากาแฟชมวิวกันจ้ะแถวๆนี้เนาะพี่น้องนั่นแหละบรรยากาศนี่ดีมากๆเลย แต่เช้าอยู่นะคะ พวกทรายกับจอยมาแต่เช้า จะได้คนไม่เยอะเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามาสายๆคนจะเยอะ เพราะว่าเป็นเมืองเป็นเมืองท่องเที่ยวพี่น้องค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองยอร์กใครใครใครมาก็จะต้องมาเมืองยอร์กเนาะพี่น้องคะตอนนี้กำลังพาเดินไป อ่าเขาเรียกอะไร มหาวิหารเนาะมหาวิหารพี่น้องค่ะ ก็คือ ของยอร์กเนาะค่ะเขาเรียกยอร์กมินสเตอร์ที่ทรายถ่ายรูปลงให้ดู แล้วก็ใครๆที่มาเมืองยอร์กจะต้องได้ถ่ายรูปเนาะค่ะเขาเรียกมหาวิหารพี่น้องคะยอร์กมินสเตอร์เป็นเป็นมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอังกฤษเนาะค่ะ นั่นแหละพี่น้องตามตามที่เขาบอกนะคะทรายไม่ได้รู้อะไรนะคะ แต่ว่าเราศึกษาก่อนที่จะไปเที่ยวมันจะรู้สึกว่ามีความขลังแล้วก็มีความตื่นเต้นนะนะพี่น้องเนาะแต่นี่คือมาหลายรอบแล้วมารอบไหนก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนั่นแหละจ้ะ แงนมองสุดลูกหูลูกตาพี่น้อง สถาปัตยกรรมหลายๆสมัยเนาะค่ะเขาก็ ปรับปรุง ปรับปรุงซ่อมแซมมาเรื่อยๆแล้วค่ะตามที่ประวัติศาสตร์เขาก็เหมือนที่ว่าละเมืองนี้เป็นสอง สองพันปีขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ดูสวยมากๆเนาะแงนมองเก็บรูปกันเยอะค่ะกับจอยใครอยากชมรูปก็ไปชมที่ที่ Facebook ได้นะคะ เดี๋ยวทรายก็จะมาลงใน YouTube ให้ให้ดูเป็นบางครั้งถ้าไม่ลืมเนาะพี่น้องค่ะ คือ ชอบมากๆเลยทรายนี่แงนจนทรายอันนั้นพี่น้องสะดุด <laughs> เห็นไหมเขาเขียนโรมันอะไรทรายอ่านไม่ออกเนาะพี่น้อง จนสะดุดจริงๆค่ะวันนั้นจอยพี่เกือบล้มมาซะ <laughs> พี่ใส่แงนดูแล้วเท้าไปสะดุดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเนาะค่ะ เขาเมืองใหญ่มากแต่ทรายจะพาไปเฉพาะจุดที่ที่ที่น่าน่าดูที่เขาไปกันเยอะๆเนาะ เป็นแถวแถวตลาดเนาะค่ะตลาดเก่าแก่ เป็นตรอกซอยที่เก่าแก่ของของประเทศอังกฤษของเมืองยอร์กเนาะพี่น้องคะซึ่งซอยแต่ละซอยจะเล็กๆเพราะมันเป็นแถวตลาดแต่เป็นตลาดเก่าแก่มากๆเนาะพี่น้อง ซอยที่ขึ้นชื่อก็จะเป็น ที่เรียกว่า Shambles Shambles เนาะค่ะพี่น้อง Shambles Street หรือว่าอะไรเนาะประมาณนี้เพราะว่า เขามีการถ่ายทำแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยแล้วก็เป็นแถวที่ เขาอนุรักษ์ ความเก่าแก่ไว้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ Shambles Shambles นะคะ Shambles นี่แหละคนจะเยอะมากพี่น้องค่ะเยอะมากๆขนาดช่วงนี้ตอนเช้าอยู่นะคะคนยังเยอะเลยซอยนี้ตรอกนี้ ก็จะเข้าแถวรอคิวกันมีหลายๆร้านที่ขึ้นชื่อเนาะพี่น้องคะ เขาอนุรักษ์ความเก่าแก่ไว้ ให้คนได้ชมเนาะตั้งสมัย ดึกดำบรรพ์นี่คือร้านขวามือนี่เข้าแถวอยู่นี่คือร้านพายพี่น้องค่ะ คนที่อังกฤษนี้จะชอบกินพายมากๆเนาะ Shambles Sausage and Pie Company เห็นว่าพี่น้องเป็นบริษัทเป็นห้างร้านเก่าแก่เนาะค่ะ ไส้กรอกแล้วก็พาย เข้าแถวซื้อกันเลยนะคะพี่น้องค่ะเยอะมากๆแล้วก็อีก แถวซ้ายมือนี่คือเข้าแถวเข้าร้านมันเป็นร้านอะไรไม่รู้ที่คนแต่งตัว เก่าๆแก่ๆน่ะนะคะที่เขาแต่งตัวเป็นสมัยโบราณเขาเป็นร้านอาหารมั้งทรายคิดว่านะแล้วก็แต่ว่าทำบรรยากาศให้มันเหมือนโบราณโบราณน่ะนะคะเห็นไหมที่ผู้หญิงสองคน ยืนอยู่หน้าร้านคือจะต้องเข้าแถวรอนะคะเพราะว่ามันมีจำกัดที่นั่งนะพี่น้องคะแต่ทรายไม่เข้าไปนะพี่น้อง นั่นแหละนี่ร้านนี้ค่ะพี่น้องร้านนี้ ทรายไม่เข้าไปเพราะว่าขี้เกียจรอคิวนานมากๆเนาะ นั่นแหละใครๆที่เพิ่นอยู่ไกลๆแหละค่ะเขาได้มาทั้งทีเขาก็จะเข้าคิวรอประมาณนี้เนาะพี่น้องคะ นั่นแหละเดี๋ยวทรายจะพาทุกคนเดินชม ตรอกนี้ตรอกนี้ซอยนี้เนาะพี่น้องขวามือก็จะไปอันนั้น ก็จะเลี้ยวไปตลาดพี่น้องเนาะแต่ว่าทรายจะพาเดินไป Chamber Street ตรงนี้ตรงตรอกซอยตรงนี้ให้มันสุดให้ทุกคนได้เห็น พี่น้องคะใครๆที่มา เนาะที่มาเที่ยวที่มาชมก็จะก็จะ รู้เลยว่าฉันจะต้องได้ถ่ายรูปหรือฉันจะต้องอยู่ในวิดีโอแน่ๆเพราะทุกคนจะต้องจับกล้องขึ้นมาถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอพี่น้องคะเนาะเป็นที่ระลึกไว้นั่นแหละจ้ะ พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็จะมีร้านของฝากจากเมืองยอร์กของฝากจากนั่นเห็นไหมคนนั้นเป็นยกมือขึ้นแบบเพิ่นเห็นทรายถ่ายวิดีโอ ของฝากอ่า ของแฮร์รี่พอตเตอร์ประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามันถนนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาถ่ายทำเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะพี่น้องคะนั่นแหละเป็นถนนที่เก่าแก่มากพี่น้อง ใครชอบความขลังความดึกดำบรรพ์ก็มาเมืองนี้นะคะนี่ทรายก็จะพาเลี้ยวไปตลาดค่ะ ส่วนตลาดทรายจะถ่ายให้ดูนะคะว่าว่าอีกอีกวิดีโอหนึ่งว่าเป็นยังไงเนาะค่ะมีความแตกต่างกันมากกับตลาดเมืองลีดจ้ะ นี่แหละเขาก็จะมีร้านอาหารหลายๆร้านซึ่งมีร้านไทยอยู่สองร้านทรายไม่ได้ถ่ายเนาะทรายไปนั่งกินกับจอย แป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะในในในตลาดนี่แหละจ้ะคือเขาจะมีที่นั่งรวมกันคือซื้อจากร้านต่างๆร้านซื้อจากร้านต่างๆแล้วก็ไปนั่งรวมกันกินมันจะมีที่จัดให้นั่งกินนะนะพี่น้องเดี๋ยวเอ่อ ทรายจะพาทุกคนเดินดูแถวๆนี้อีกทีใน ในอีกวิดีโอหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ นั่นแหละจ้ะ ซึ่งจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงเปรียบเทียบกันกับเมืองลีดเนาะแต่ว่าถ้าเป็นตลาดทรายจะชอบตลาดที่เมืองลีดมากกว่าพี่น้องค่ะ แต่ว่าเมืองนี้จะเป็นแบบว่าอีกอีกบรรยากาศหนึ่งอะนะแต่ไม่เข้ามาเที่ยวแต่ไม่ได้เข้ามาซื้อของถ้าเมืองนี้นะสำหรับทรายจ้ะ <laughs> ถ้าไปซื้อของจะไปเมืองลีดจ้ะ เห็นไหมพี่น้องตอนนี้พาทุกคนขึ้นกลับไปขึ้น กำแพงเดินเดินกำแพงรอบเมืองแต่ว่าไม่วันนี้จะไม่ได้เดินรอบเดินส่วนหนึ่งเนาะค่ะส่วนตรงที่สามารถเห็นมุมด้านหลังของ ยอร์กมินสเตอร์พี่น้องสวยมากๆส่วนนี้เนาะจ้ะตรงนี้ คือถ้าเราเดินรอบมันก็จะไกลพอสมควรแต่ว่าเรามาจุดทางนี้เนาะพี่น้องคะจอยเขารู้ทาง ซึ่งเป็นเป็นด้านที่เราถ่ายอยู่ด้านตรงนี้จะเป็นโรงแรม แล้วก็จะเป็นด้านหลังของยอร์กมินสเตอร์ได้วิวสวยมากพี่น้องคะทรายกับจอยยืนชมอยู่นานมากๆเลย เนาะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะทุกคนค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝาก ไปไหนมาไหนในส่วนที่เราถ่ายได้เราก็จะถ่ายมาฝากเนาะพี่น้อง นี่แหละ ที่ที่เมืองที่กำแพงเมืองยอร์กนี่ก็จะเก่าแก่เหมือนเมืองเขาเลยสร้างตั้งสร้างตั้งแต่สมัยโรมันเหมือนที่ตามประวัติศาสตร์ที่ไทยเล่าสู่ฟังแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือแบบแบบอนุบาลนะว่าเล่าสู่กันฟัง <laughs> ใครอยากเห็นแบบว่าใครอยากรู้จริงๆชัดๆก็คือขี่รถ ตัวนั้นแดงๆนะพี่น้องเขาเขาจะพารอบเมืองซื้อตั๋วเนาะค่ะแล้วก็เขาจะเล่าประวัติศาสตร์จอดจุดชี้จุดนั่นจุดนี้ให้ดู อีกจุดหนึ่งก็ตรงนี้ทรายลืมถ่ายวิดีโอนะคะ พี่น้องคะนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งของอ ปราสาทยอร์กเนาะค่ะ โอเคพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ